ไม่ทำแบบเนี้ยไอ้อะไรวะ
I'm the jump master. Don't be afraid.
เอ้า
Just close your eyes and lean in.
อ๋อ ให้คนอื่นเลือกแล้ว
Hold on, fellas. I never did finish Jump Master training.
กูได้เลือกอีกเลย โดดไปเถอะ มึงไม่ต้องมาโชว์ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยมันมีคนลงกระทืบผม
ไม่มีปืน
Found a little something extra.
ปืน
An enemy shield.
มีปืนยังน้อง
Target down.
มีปืนยังน้อง
ชั้นไหนคุณเอิร์ธชั้นสอง
Cracked an enemy shield.
ค่ะเป็นสอง
อยู่ผมตัวนึง
อืม
Reloading.
แป๊บหนึ่งคุณเจมไม่มีปืน
โอ้ย โอเคไม่เป็นไร
ยังไม่มีปืนอยู่วันยังค่ำไอ้เหี้ยมานี่
แต่เพื่อนกูยังไม่ช่วยอีกฟาร์มคนเดียวบ้านทั้งหลัง มันเหลือเลือดแค่ยี่สิบเองเพื่อน ผมว่าเพื่อนตายวะ
ไหวไหมเนี่ย
On your feet, mate.
เฮ้ยรอดเฟนกูมาได้ยังไง ไอ้สัตว์
Heal. I've chosen an upgrade. Skill is the best accessory.
ได้ Flatline
คุณเจมส์
ฮะ
มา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 
Shop's open for business.
มึงอยู่ได้ละ ขอร้อง มึงมาดิ นี่เป็นว่าสันมึงมาดิ
Hello, time to go shopping. We're all ready.
โอ้
เยอะจังวะระเบิดเนี่ย
เออมึงเก็บปืนบ้างไหมหรือกระสุนฮะ
ผมว่ามันมากกว่าหนึ่ง
ใช่ กว่าหนึ่งแล้วของก็ไม่พอแล้วเลย
ปักตลาดไว้อะไม่รู้ว่า
มาทำไมนักหนาฮะ
นี่ไง
จะกัดฟันเล่น
I feel much. Hold on, I need to heal.
อืม
Topping up my shields.
เฮ้ย
โอ้ชั้นนี้เยอะมาก
โอเค
สอง อ่าออกเทนก็โลอยู่ โอ้นี่ก็ พนักเคิลปัญญาอ่อนอีกแล้วกูนี่ยังชอบเลย ยิงทำไมกำแพงอ่ะยิงทำไม
มีผีตีเข้ามันอีกที
โอเคแป๊บหนึ่ง
มันมีคนอยู่ใต้หน้าหน้าบ้านเรานะ
โอเค น่าจะกันอยู่ มีคนรูดไปหรือเปล่า
มันติดไฟอ่ะข้างบน กำลังลงไปช่วย โอ้ยสามตัว
อ่ามาสิ
ข้างล่างข้างล่างอีกมันมีไฟกันอยู่ที่หนึ่ง ผมเปลี่ยนตลาดอะ
เยี่ยมเลย ยิงกันไปค่ะอี อีห่าน
ยังไม่หมดอีก
อืม โอ้โห
โอ้เดี๋ยวโอ้เยอะเกิน
อยากร้องไห้วะ
เพื่อนถอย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 เพื่อน
ถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้ยทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวผมชุบให้
เหมือนเห็นตะกรีดร้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
สวยค่ะสวย เฮ้ย ยังจะได้อีกเหรอ
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
เกินใช้ระเบิดไม่ได้เลยนี้
Every scar tells a story, mate.
โอ้มีคนมา หมดแล้วเหมือนกัน
โอ้โหผู้ถามจริง อันนั้นป่วยอะไรกัน้คะ
โอ ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาชอบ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 
โดนอีกแล้ว อย่ามึงไปทำหน้าที่สิ ไปไปยิงกันไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ่อเอ่อก็
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เล่นกันที่อื่นแล้วใช่ไหมจะอยู่แต่ตรงเนี้ย กูจะเปลี่ยนลูกซองถือลูกซองคู่ไว้นะไม่ถือนะปืนกลอ่ะ
ลุงระเบิดไปให้หน่อยเร็ว
ท่าไหนอะ
ชั้นบนสุดมั้งคะ
โอ้ย ตีใหม่อีกคุณเอิร์ธไอเนี่ยก็ข่าวจ้วมาเลย
อะไรเราอยู่ได้ยาวๆเราอยู่ได้ยาวๆ ไม่มีของปั๊มแล้ว
เหี้ย
หาอันตีดีกว่า
ไอ้กูยิงกันสี่พันเลยไหมล่ะขนาดนี้ละ
มี
เฮ้ยใครยิงหลัง
มันมีสลิงขาดอยู่ฝั่งนี้อะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าจะขึ้นข้างบน
แล้วแต่อะไรก็ได้
ปะปะเราแจ้งให้เพื่อนทราบกัน
ไปครับ ผมได้เวลาไปละเจอกันทุกคนฝันดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเพื่อนไม่ทราบอะไรเลย
<laughs> อะไรวะนะ
เพื่อนไม่ทราบส้นตีนอะไรเลยตอนนี้ เนี่ยเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหสักที
โอ้ยอีตี้นี้เล่นเชิงกูอยู่นั่นแหละ
เฮีย โอ้โหมาอีกไอ้สัส
โอ้โหเกาะก็ไม่มี
ตลาดใหม่ไหมเอาตลาดใหม่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาก่อนเลยเดี๋ยวผมดูให้ก่อน น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย ระเบิดแป๊บนึงนะคุณเจน
น็อกน็อกสองน็อกสองอ่าได้ได้
ระเบิด
เอ้ย
อืมตาย
เออ โอ
เฮียเลิก้มา
ยังอีก <laughs> ยังมาอีก
เอาเลยเอาเลยให้มันจบที่ตรงนี้กูจะได้ไม่ต้องเดินไอ้เหี้ย
เออ เนี่ย จุดเดียวสองพันเจ็ด บ้านหลังเดียว มาแล้วข้างล่าง
Recharging my shields.
จะรู้ขึ้นชั้นบน มันโดนตีอีก
สวยไม่ต้องเนี่ย โดนนะถูกต้องแล้ว
เหมือนมันโดดหนีเลยอะคุณเอิร์ธ
ทำตัวฉลาดไอ้พวกเหี้ยนี่
บนเคลียร์
There's another squad on us.
สวยคุณเอิร์ธ
Cracked an enemy shield.
ตรงไหนนะคะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยตอนนั้น
I spy an enemy. Cracked an enemy.
อืม
อืมกาอากาศไปดิสัตว์
Replicator incoming.
โอ้สุดยอดมาก
Recharging shields.
เฮ้ยเกือบตก
อืมนิตตี้วัตสันนี่
อ่ะฝากอีก
มีคนใต้บ้านเรานะคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ โลชั่น
Mama's got you now.
ไปเอายาดีกว่า ดึงยาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
Shopping.
เอาละ
มีคนขึ้นไปติดเป็น
หมด
I cracked an enemy
อ้าวอะไรมึงอ่ะ
โลชั่น
Already inside the ring, fellas. Next round's on me.
ไม่ต้องใช้ชิวเลยชิวเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ชิวเต็มตัวไปหมดแล้ว
รูทมั่ว <laughs> เอามาแต่แบตแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ที่บนนี้จะเป็นของเราห้ามคนขึ้นมา
Playing with fences.
นี่ไง เล่นเอาไปวางข้างล่างดีกว่าคุ้มกว่า
ไม่กล้าลงเลย <laughs> เอาซะไม่กล้าลงเลยเลย <laughs>
Already inside the ring, fellas. Next round's on me.
ไม่ต้องใช้ชิวเลยชิวเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ชิวเต็มตัวไปหมดแล้ว
รูทมั่ว <laughs> เอามาแต่แบตแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ที่บนนี้จะเป็นของเราห้ามคนขึ้นมา
Playing with fences.
นี่ไง เล่นเอาไปวางข้างล่างดีกว่าคุ้มกว่า
ไม่กล้าลงเลย <laughs> เอาซะไม่กล้าลงเลยเลย
<laughs> เฮ้ยอยู่ได้ยันจบจริงด้วยเนี่ย
<laughs> เออไปตัดเอาไปตัดคลิปดีกว่าว่าแมตช์นี้ <laughs> อันเนี้ย
<laughs>
บ้าน
คือ
เดี๋ยว
พยายามใจเย็นแล้วนะแบบที่บอกคุณเจมนั่นแหละ
เออ เออ เดี๋ยว
อันนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวจริง
เดี๋ยวไปแคปเดี๋ยวไปผมไปยืนตรงนี้แป๊บนึงดิเดี๋ยวผมไปแคปรูปปกครับ ได้รูปปกละ
<laughs>
เอาตรงนี้แหละ เฮ้ยไหนดินิ่งๆดิหนุ่มโอ้ยอุ้ยเฮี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 ย
เอ้ย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บใน stream ก็ได้
โอ้โห
Knuckle cluster out.
คิดคิดได้ยันภาพปกแล้วตอนนี้ได้คอนเทนต์แล้ว
Knuckle cluster out. Broke that enemy shield.
Enemy shield is broken. Enemy in sight.
ตัวเดียวน่ะ
วัดสันตัวเดียวหรือเปล่า น่าลงไปเอาชิบเป่งเลย
มีอีกตี้หนึ่งอ่ะตายแล้วมั้ง
อืม วัดเสือกจริงๆ สวยเพื่อนเอาระเบิดมาเยอะๆดิเพื่อน
อุ้ยมาสั่นเหลือหนึ่งเลย
อย่าได้ปล่อยไว้เชียวไอ้วัดสันนี่ตัวดีเอ้ย อ๋อ
Reloading.
มามามาเคาะมาพี่มาเคาะ ขอสี่พันได้ไหม <laughs> ไม่ถึงหรอก
นั่นสิ
ผมว่าสามพันห้าเองอ่ะ
โอ้ไลท์สามพันห้า สามพันห้าเมตรยาวๆไป
อีกห้าร้อยอ่ะ
Launching me knuckle cluster.
Recharging shield.
โอ้โอ้โน
โอ้ต้องลงมาเนี่ย
เราต้องลงนี่หว่า
เฮ้ยเราเล่นตรงนี้ได้อีกอ่ะ
Come with me, over here.
โอ้ไปวัดสันข้างๆอะค่ะไปเนี่ย
Reloading. Recharging shields.
Don't be shooting at me. Ring's close to closing in forty-five. It's moving time.
Hold on, I need to...
Knuckle cluster out. Let rip.
ผมลงไปยืนให้ก่อนก็ได้ แต่ไม่รู้ไอ้วัตสันมันจะมายิงเราเปล่าผมบอก
อ่านดิไอ้วัดสันมันอยู่ไหนดีกว่า
ใช่ใช่
Reloading.
ไม่กล้าพีกลึกเลยวัตสันแม่งตัวดีเลย ตัวแสบ
นี่ไง
ตายซะ
โอเค
The last ring's headed this way. Let's end this.
ดูอยู่ดูอยู่ สองตัว
Reloading.
โอ้วางไม่ได้แล้ว มันอย่าไปโดนนะ
ไอ้
อืมไม่ต้องมาทุบ
บ้านเดียวสี่พัน damage เดียวสี่พัน What the fuck man
You are the Apex Champions.
What the fuck man
<laughs>
ไอ้เหี้ยบ้านเดียวสี่พัน damage
สี่พัน damage แล้วคุณเจมส์
ใช่บ้านเดียวสี่พัน damage ไอ้เหี้ย
<laughs> เก่งมาก สองพันสี่เลย
ได้คอนเทนต์แล้วได้คอนเทนต์ไอ้เหี้ยอยู่บ้านเดียว
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
จะร้อง
จะ